คุณผู้ชมครับอาจารย์สุขุมครับโลกยุคใหม่อย่างที่เรียนเนี่ยนะครับเป็นโลกยุคออนไลน์
ครับ
แม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามทีเราก็
แต่มาแล้วล่ะ
มันมาอยู่กับเราแล้วนะฮะ
ห้องสมุดออนไลน์
4dbook.com วันนี้ขอนำเสนอเรื่องของนี่ห้องสมุดออนไลน์กับหนังสือคัมภีร์พิชิตร้านอร่อยคิวยาว
ครับ ผมว่าเล่มนี้ขายดีแน่เพราะอะไรรู้ไหม
ๆนี่ ครับ
คนชอบแสวงหาร้านอร่อยกินพวกนี้นี่เป็นร้านที่มีคิวยาว
ใช่ใช่คนไทยอยู่ที่ไหนเนี่ยที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดคืออาหารอร่อยอร่อยนะและอาหารอร่อยเนี่ย
ครับ
4dbook.com จากหนังสือคัมภีร์พิชิตร้านอร่อยคิวยาวเนี่ยเขาบอกเลยนะไม่ใช่มีแต่หรูๆเหลาๆอยู่ตามภัตตาคารหรือโรงแรมไฮโซนะฮะ
ครับ ครับ
ริมถนนสองฝากฝั่งทางเยาวราชหรือแถวแถว
ครับ
บางโพแถวแถวบ้านอาจารย์สุทธิสารเนี่ยมีอยู่หลายร้าน
นี่ท่านที่สนใจนะฮะ อยากได้หนังสือคัมภีร์พิชิตร้านอร่อยคิวยาว
ครับ
ดาวน์โหลดเนี่ยนะคุณมีแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยนะ
ครับ ดาวน์โหลดไปที่ www.4dbook.com นะครับนี่จะทราบเลยว่าซอยไหนตรอกไหนทั่วไทยมีร้านอร่อยแบบต้องต่อคิวยาวๆยาวๆนะฮะ
ครับ ครับ วันนี้แจก5ท่าน
5ท่านดาวน์โหลดฟรีเอาไป5ท่านก่อนเลยนะฮะโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรหน้าจอ
ครับ ครับ
026835010 ถึง 11 นี่ 2 เบอร์
อ่านจบ ไปเข้าคิวได้เลย
เข้าคิวเลยนะแม่วันนี้โอกาสดีเสาร์อาทิตย์ด้วยสบายๆนะครับ
ครับ ครับ